กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีหนังดีจะมาสปอยเพื่อนๆฟังอีกแล้วครับ เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เป็นชาวไร่ได้ขังชายคนหนึ่งไว้ในประภาคารที่อยู่ในฟาร์ม และเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MozzVideo กับการสปอยหนังเรื่อง American Fable นิทานฟาร์มอำมหิต กิตตี้สาวน้อยวัย 11 ปี ที่เกิดมาในครอบครัวชาวไร่ เธอได้มาช่วยงานของพ่อที่ฟาร์ม ซึ่งในระหว่างนั้น ขณะที่เธอได้เดินทะลุไร่ออกมา เธอได้เจอกับประภาคารเก่าๆ สีขาวที่อยู่ตรงหน้าของเธอ กิตตี้สงสัย และพยายามที่จะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พ่อของเธอดูเอาไว้เสียก่อน และไม่ให้เข้าไปเล่นแถวนั้นเด็ดขาด พ่อได้รีบขับรถพาเธอมายังที่บ้าน ในช่วงเวลาอาหารเย็น ทุกคนก็ได้ทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันเช่นเคย กิตตี้ได้ถามกับพ่อถึงเรื่องงานประจำปีที่จะจัดขึ้นในหมู่บ้านในวันศุกร์เพราะเธอชอบไปเล่นยิงปืนและกินขนมสายไหม แต่พ่อก็ได้พูดขึ้นว่าในหมู่บ้านของเราตอนนี้มีงานศพคงจะไม่ได้ไปกัน พอกิตตี้ได้ฟังอย่างนั้น เธอก็ตกใจพอสมควร เพราะคนที่ตายไปนั้นเป็นเจ้าของฟาร์มที่อยู่ข้างๆครอบครัวของเธอ ที่ติดหนี้สินและฟาร์มกำลังจะถูกยึด เลยเกิดความเครียดจนฆ่าตัวตายกันทั้งครอบครัว ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นพ่อก็ได้ยืนยันกับลูกๆว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับฟาร์มของเราแน่นอน มาร์ตินกับพี่ชายของกิตตี้เขาเป็นคนไม่ชอบน้องสาวของเขาสักเท่าไหร่เพราะพ่อกับแม่ชอบตามใจเธอมากกว่า และแขวะพ่อว่าทำไมไม่บอกความจริงกับเธอไป ถึงเรื่องหนี้สินของครอบครัวเราจะเก็บเอาไว้เป็นความลับทำไม แม่เห็นท่าไม่ดี เลยอธิบายให้มาร์ตินฟังว่าน้องสาวอายุแค่ 11 ปี ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้หรอก และแม่ก็รีบไล่มาร์ตินให้ขึ้นไปนอนทันที เช้าวันถัดมากิตตี้ได้ไปเล่นกับเด็กอีก2คนที่เป็นเพื่อนบ้านกัน โดยที่พวกเธอนั้นได้พากันไปสำรวจที่บ้านร้างแถวๆในไร่ สักพักเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนำตุ๊กตาโยนลงไปในบ่อ กิตตี้ที่เป็นเด็กโตที่สุด เธอก็อาสาลงไปเก็บให้ และเมื่อลงไปในบ่อ เธอก็ได้เจอกับข้อความบนฝาผนัง ที่เขียนเอาไว้ว่าชาวไร่ฆ่าฉันในปี 1993 เธอเลยตะโกนบอกเด็กๆว่าน่าจะเคยมีคนตายอยู่ในบ่อนี้เมื่อนานมาแล้ว ซึ่งเธอก็ได้เหลือบไปเห็นไวโอลินเก่าๆเลยเก็บขึ้นมาด้วยและในระหว่างที่เธอกำลังกลับบ้าน เธอก็ได้มองไปที่ประภาคารด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอเลยแอบมองไปที่ช่องหน้าต่าง ซึ่งเธอก็ได้ตกใจสุดขีด เมื่อเห็นลุงคนหนึ่งที่อยู่ในนั้น พอเธอตั้งสติได้ จึงถามกับเขาว่าไปทำอะไรอยู่ในนั้น คุณลุงก็ได้อธิบายว่าเขาโดนจับมาขังอยู่ในนี้ และขอร้องกิตตี้ว่าห้ามไปบอกพ่อของเธอเด็ดขาดว่าได้เจอเขาอยู่ในนี้ และลุงก็ได้สัญญาว่าจะทำตามทุกอย่างที่เธอต้องการ กิตตี้ก็ไม่ค่อยเชื่อลุงสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เธอเป็นเด็กที่ชอบฟังเรื่องเล่าหรือนิทานมากๆ เพราะเธอชอบให้พ่อเล่านิทานก่อนนอนเสมอ เธอก็เลยขอให้เขาเนี่ยเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟัง คุณลุงก็เลยเล่าเรื่องสิงโตกับหนูให้เธอฟัง แต่ก็ยังเล่าไม่จบ เพื่อนๆก็ดันเรียกตะโกนหาเธอซะก่อน และในเย็นวันนั้นกิตตี้ก็ได้มาปรึกษาแม่ของเธอว่าถ้ามีเพื่อนคนหนึ่งมาขอให้เธอเนี่ยเก็บความลับเอาไว้ แล้วเธอเนี่ยควรจะทำยังไงดี แม่ของเธอก็ได้แนะนำว่าถ้าเขาเป็นเพื่อนของลูก ลูกก็ควรเก็บความลับนั้นไว้ ในวันต่อมากิตตี้และมาตินแม่ของเธอได้มาประกอบพิธีทางศาสนาที่โบสถ์และก็ทำให้แม่ของกิตตี้ได้เจอกับผู้หญิงร่างท้วมที่ชื่อว่าเอธานเธอเป็นตำรวจแต่เพิ่งจะเกษียณอายุและได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองแห่งนี้เธอกับสามีก็เลยมาทำความรู้จักและได้บอกว่าถ้าเห็นรถตำรวจขับผ่านก็ไม่ต้องกังวลเพราะเธอเนี่ยเอารถตำรวจมาใช้ที่นี่ชั่วคราวพร้อมกับให้เบอร์ไว้สำหรับติดต่อขอความช่วยเหลืออีกด้วยซึ่งพอทุกคนกลับมายังที่บ้านแม่ของกิตตี้ก็นำเบอร์ของเอธานมาแปะไว้ที่ตู้เย็น กิตตี้นั้นแม้เธอจะเป็นเด็กอายุแค่ 11 ปีแต่เธอก็ชอบสังเกตพฤติกรรมของทุกคนในบ้านซึ่งในวันนี้กิตตี้ก็ได้มาร่วมงานศพของเพื่อนบ้านพ่อของเธอก็ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้ตายพร้อมกับมอบเงินจำนวนหนึ่งให้เพื่อช่วยเหลือทางด้านครอบครัวและทางด้านกิตตี้เธอก็เหลือบไปเห็นเกมหมากรุกเธอก็เลยบอกกับพ่อว่าเธอเนี่ยอยากได้มันพ่อก็เลยมองซ้ายมองขวาและก็ให้เธอเนี่ยรีบหยิบมันก่อนจะมีคนเนี่ยมาเห็นเข้าและหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่งานประจำปีพ่อได้บอกว่าถ้าเธอยิงเข้าเป้าเนี่ยจะให้กินสายไหมซึ่งเธอก็ทำสำเร็จและก็ดีใจเป็นอย่างมากทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาทักพ่อของกิตตี้เธอมีชื่อว่าเวลาพ่อของเธอก็เลยบอกให้ภรรยาของเขาเนี่ยพากิตตี้ไปซื้อสายไหมก่อนเพราะเขาเนี่ยจะคุยธุระกับเวลาเป็นการส่วนตัว และตกเย็นในวันนั้นกิตตี้ได้แอบฟังพ่อและแม่กำลังทะเลาะกันในเรื่องที่พ่อของเธอทำงานบางอย่างให้เวล่าเพื่อจะได้เงินมาใช้หนี้พอเธอได้ยินดังนั้นมันยิ่งทำให้กิตตี้เนี่ยรู้สึกสงสัยและต้องการอยากรู้ความจริงบางอย่างของครอบครัวตัวเองกิตตี้เลยแอบเอาน้ำและขนมปังเพื่อจะนำไปให้คุณลุงเธอได้ถามกับคุณลุงว่าคุณลุงเนี่ยเป็นใครกันแน่คุณลุงได้บอกเธอว่าเขาเป็นนักลงทุนที่ชอบซื้อที่ดินโดยเฉพาะไร่สวนไร่นาและนี่ก็คงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยโดนจับมาขังที่นี่ลุงได้ฝากกิตตี้ให้ไปบอกพ่อของเธอให้ช่วยปล่อยเขาออกไปแล้วเขาเนี่ยจะยอมจ่าย2เท่าของที่ดินผืนนี้กิตตี้เลยโกรธต่อว่าลุงว่าทำไมไม่ช่วยพ่อของเธอก่อนที่จะถูกมาจับขังไว้เธอก็รู้สึกโมโหเลยรีบวิ่งกลับบ้านไปทันทีตอนนี้กิตตี้เธอก็เริ่มสงสัยว่าจะช่วยลุงออกมาดีไหมแต่ถ้าช่วยออกมาพ่อของเธอก็อาจถูกตำรวจจับถึงแม้ว่าคุณลุงจะสัญญาว่าจะไม่แจ้งตำรวจก็ตามและในคืนนั้นระหว่างที่พ่อของเธอกำลังจะเปลี่ยนหลอดไฟอยู่เขาก็ดันพลาดและพลัดตกลงมาจนสลบไปเลยต้องรีบหามส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนหมอก็ได้บอกว่าพ่อของเธอในขาหักและอาจจะต้องเป็นเจ้าชายนิทราไปสักพักแม่ของกิตตี้ก็เลยต้องพาพ่อกลับมารักษาตัวที่บ้านและในระหว่างที่กิตตี้และมาตินกำลังนั่งเฝ้าพ่อเธออยู่ทั้งสองก็เอาหมากรุกมาเล่นกันแต่กิตตี้เธอก็เล่นไม่เป็นเลยขอให้พี่ชายช่วยสอนให้มาตินก็บอกว่าเธอไม่มีทางชนะเขาหรอกเพราะมาตินเนี่ยชอบดูถูกกิตตี้แถมยังหลงตัวเองและคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งและดีกว่าเธอเสมอแต่กิตตี้ก็ไม่สนใจคำพูดพวกนั้นแต่ก็มีบางทีที่เธอนั้นตอบโต้และก็เอาคืนในบางครั้งและในวันนี้เธอก็ได้มาหาคุณลุงอีกครั้งเพื่อขอให้เขาเนี่ยช่วยอวยพรให้พ่อของเธอฟื้นจากเจ้าชายนิทราคุณลุงก็รับปากแต่ก็มีข้อแม้ข้อหนึ่งว่ากิตตี้เนี่ยต้องไปหากุญแจมาเปิดประตูและก็เอาหนังสือเล่มใหญ่ๆมาให้เยอะๆที่สุดเท่าที่เธอเนี่ยจะแบกมาไหว ด้วยความที่ยังเป็นเด็กและไร้เดียงสาของกิตตี้ เธอก็ยอมทำตามที่คุณลุงบอก และเธอก็กลับมายังที่บ้านเพื่อไปเอากุญแจทุกดอกที่อยู่ในบ้านมาหมด แล้วก็ไปขโมยหนังสือแมกกาซีนของมาร์ตินมาด้วย แต่พอกลับมาที่ประภาคาร คุณลุงก็บอกว่าไม่ใช่หนังสือแบบนี้ เขาอยากได้เล่มหนาๆใหญ่ๆ เพราะเขาไม่ได้ต้องการนำมันมาอ่าน แต่จะเอามันมาลองเท้า เพื่อจะได้สูงพอที่จะปีนขึ้นไปตรงทางออก และกิตตี้ก็ได้ลองไขกุญแจทุกดอกที่เธอหามา แต่ก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปยืมหนังสือที่ห้องสมุด และก็เช่าหนังสือเล่มใหญ่ๆ เพื่อนำมาให้คุณลุง แต่ในระหว่างขากลับ เธอก็เห็นรถของเวล่ามาจอดอยู่ที่บ้าน และเห็นมาร์ติน และแม่ของเธอกำลังคุยกับเวล่าที่ยุ้งฉาง โดยความที่เธออยากรู้ ก็เลยขึ้นแอบไปฟังที่ยุ้งฉาง พวกเขาคุยกันถึงเรื่องคุณลุงที่โดนขังอยู่ในประภาคาร ซึ่งเธอก็เกือบจะโดนมาร์ตินจับได้ว่าแอบฟังพวกเขากำลังคุยกันอยู่ และหลังจากนั้นกิตตี้ก็เดินทางมาหาลุง พร้อมกับชวนลุงเล่นหมากรุก ซึ่งในครั้งนี้เธอห้อยตัวลงไปเล่นหมากรุกกับลุงถึงในประภาคารเลย และทั้งคู่ก็ได้คุยกันจนถูกคอมากๆ จนตอนนี้กิตตี้คิดว่าลุงเนี่ยเป็นเพื่อนของเธอ และมีความรู้สึกดีๆให้กับลุง ถึงแม้ว่าลุงเนี่ยจะเป็นคนแปลกหน้า เช้ามาถัดมากิตตี้ก็ได้รับข่าวดี เธอดีใจอย่างมากที่พ่อของเธอนั้นฟื้นแล้ว เธอได้รีบวิ่งมากอดพ่อ แล้วคิดไปเองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลุงที่ทำให้พ่อของเธอเนี่ยฟื้นขึ้นมา แต่จริงๆแล้วคุณลุงเนี่ยไม่ได้ทำให้พ่อของเธอเนี่ยฟื้น มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น และถึงจะเป็นอย่างนั้น เธอก็รู้สึกขอบคุณลุงมากๆ และหลังจากวันนั้น เธอก็ชอบไปเล่นหมากรุกกับลุงทุกวัน จนตอนนี้เธอก็เล่นหมากรุกเก่งมากๆ บางทีเธอก็ขอให้ลุงเนี่ยเล่าเรื่องสนุกๆให้เธอฟังอีกด้วย ในวันต่อมากิตตี้ได้ขี่จักรยานเพื่อไปหาลุงอีกเช่นเคย แต่ในวันนี้มาร์ตินได้แอบเห็นเธอ จึงได้สะกดรอยตามเธอไป ในครั้งนี้เธอได้นำไวโอลินเก่าๆที่เก็บมาจากบ่อน้ำตรงบ้านร้างมาให้คุณลุงลองเล่นดู คุณลุงก็ขอให้กิตตี้อย่าลืมเขาว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมา พอเธอได้ฟังดังนั้น เธอก็ได้รับปากลุงไปพอกิตตี้ออกมาจากประภาคาร พี่ชายของเธอก็รออยู่แล้ว และเขาก็ผลักเธอจนเธอเนี่ยล้มกระแทกพื้น จนเลือดออก มาร์ตินด่ากิตตี้ชุดใหญ่ พร้อมกับขู่เธอว่าจะฆ่าไก่ของเธอ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรด ถ้าเธอยังมาหาลุงคนนี้อีก และก็จะฟ้องพ่อเรื่องนี้ กิตตี้ก็ขอร้องไม่ให้บอกพ่อ และยอมทำตามสิ่งที่พี่สั่ง วันต่อมากิตตี้เห็นพี่ชายเล่นหมากรุกอยู่ ก็เลยไปขอเล่นด้วยและในระหว่างที่เล่นกัน เธอก็ถามพี่ชายว่าทำไมถึงชอบเวล่านัก เขาก็เลยบอกกับกิตตี้ว่าเวล่าเป็นคนเดียวที่เข้าใจเขา เธอไม่มีวันเข้าใจหรอก ซึ่งกิตตี้ก็ได้ถามมาร์ตินไปแบบนั้น เพราะเธอก็พอจะมองออกว่ามาร์ตินมีใจให้เวล่า แต่กิตตี้ก็มีความรู้สึกตรงกันข้ามเลย เพราะเธอเนี่ยไม่ชอบเวล่าเอามากๆ เพราะในสายตาของเธอ เธอรู้ดีว่าเวล่าเป็นคนไม่ดี กิตตี้ก็เล่นหมากรุกจนชนะมาร์ติน จนมาร์ตินเนี่ยงงไปเลยว่าน้องสาวเนี่ยทำได้ยังไง เพราะครั้งที่แล้วที่เล่นด้วยกัน เธอก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่เลยพอเช้าวันถัดมา ขณะที่กิตตี้เปิดตู้เย็นเพื่อจะหาอะไรกิน เธอก็ดันเปิดไปเจอนิ้วคนแช่แข็ง เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก แล้วก็พยายามโทรหาเอธาน แต่มาร์ตินก็เดินเข้ามา และถามกับเธอว่าจะโทรหาใคร กิตตี้ได้รีบวิ่งมาหาคุณลุง ปรากฏว่านิ้วแช่แข็งนั้นเป็นของคุณลุงนั่นเองครับ เธอรู้สึกเสียใจอย่างมากกับเรื่องที่มันบานปลายอย่างนี้ และเธอก็เริ่มลังเล ว่าเธอจะเลือกพ่อหรือเลือกความถูกต้องดี และในเย็นวันนั้นทุกคนก็ได้ทานอาหารค่ำเป็นเมนูไก่อบ ทันใดนั่นเอง เวล่าก็หิ้วกระเป๋าเงินถุงใหญ่มาให้พ่อกับกิตตี้ กิตตี้ก็ได้ชวนเวล่าทานอาหารด้วยกัน แต่เวล่าก็บอกว่ามีธุระที่จะต้องรีบไป กิตตี้ก็เลยพูดขึ้นว่า คุณไม่มีธุระอะไรที่ต้องทำอยู่แล้ว คุณแค่ใช้เงินสั่งคนนู้นคนนี้ ให้ทำงานให้ไม่ใช่เหรอ มาร์ตินที่ชอบเวล่าอยู่แล้ว ก็เลยโมโหที่น้องสาวพูดใส่เวล่าอย่างนั้น แต่แม่ของพวกเขาก็ได้ห้ามทั้งสองไว้ และก็ได้เปลี่ยนเรื่องถามมาร์ตินว่าไปซื้อไก่ที่ไหนมาอร่อยจัง มาร์ตินก็บอกว่าก็ไอไก่แฮปปี้ไง กิตตี้ได้ยินดังนั้น เธอก็เสียใจมากที่พี่ชายนำไก่ที่เธอรักเนี่ยมาอบให้กิน พ่อก็เลยรับไม่ได้ และก็ถามมาร์ตินว่าทำไมทำกับน้องแบบนี้ มาร์ตินเลยตัดสินใจบอกกับพ่อว่ากิตตี้เนี่ยไปหาคุณลุงทุกวันเลย ผมเตือนน้องแล้วก็ไม่ฟัง พ่อก็เลยตะคอกถามกิตตี้ว่าได้บอกชื่อทุกคนกับคุณลุงคนนั้นไหม กิตตี้ก็ยอมรับและบอกทุกอย่าง พ่อก็เลยโมโห จึงไล่กิตตี้ออกจากบ้านด้วยความโกรธ ตอนแรกคุณลุงเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนจับเข้ามาขัง หลังจากที่กิตตี้บอกชื่อทุกคนไปทำให้กิตตี้เปลี่ยนใจ เพราะกลัวว่าคุณลุงเนี่ยจะไปแจ้งความกับตำรวจ และในคืนนั้นกิตตี้ตัดสินใจที่ไปช่วยคุณลุงออกมา เธอเลยโทรไปแจ้งเอธานให้มาเจอที่ประภาคาร และเธอก็เอาขวานติดตัวไปด้วย คุณลุงก็ไม่ค่อยมีแรง และกิตตี้ก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ จึงไม่สามารถทุบประตูไหว ทั้งสองคนจึงนั่งพักเพราะหมดแรง คุณลุงได้ขอบคุณในความกล้าของเธอ ที่พยายามจะช่วยเขา และในส่วนด้านของมาร์ตินได้ตามน้องสาวเขาออกมา และนำปืนลูกซองติดมาด้วย ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เอธานได้ขับรถมาที่ประภาคารพอดี กิตตี้ที่อยู่บนประภาคาร และเห็นมาร์ตินกำลังใช้ปืนเล็งไปที่เธอ กิตตี้ได้ตะโกนบอกเอธานให้รีบหนีไป แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะมาร์ตินได้ใช้ปืนยิงเอธานจนเสียชีวิตคาที่ และหลังจากนั้นมาร์ตินก็ได้ไล่ฆ่าน้องสาวต่อทำให้เธอต้องรีบวิ่งหนีไปทางบ้านร้าง มาร์ตินนั้นหาตัวกิตตี้ไม่เจอ เธอเลยได้จังหวะเอาหินทุบไปที่หัวของเขา และก็เอาปืนขู่จะยิงพี่ชาย ทันใดนั่นเอง มาร์ตินก็ได้ถอยหลังจนเขาเสียหลักและตกลงไปในบ่อจนคอหักตายคาที่ และในส่วนด้านของคนลุง เขาก็รีบใช้แรงทั้งหมดที่มีหยิบขวานมาฟันประตูเพื่อจะหนีออกมา และพอออกมาได้ พ่อของกิตตี้ก็ขับรถมาถึงพอดี และบอกให้ลุงนั้นหยุดไม่อย่างนั้นเขาจะยิง วินาทีนั้นเองกิตตี้ก็โผล่ออกมา และก็รีบมาห้ามพ่อของเธอไม่ให้ยิงลุง จึงทำให้ลุงคนนั้นรอด และวิ่งหนีไป กิตตี้มากอดพ่อของเธอไว้ พ่อเห็นว่าลูกสาวปลอดภัยเลยยอมปล่อยเข้าไปหลายเดือนต่อมาในขณะที่กิตตี้อยู่ในยุ้งฉางก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาจอดอย่างที่บ้านของเธอ และคนที่ลงมาจากรถก็คือคุณลุงนั่นเอง ซึ่งลุงก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับกิตตี้ที่จะไม่แจ้งตำรวจ และเขาก็เป็นคนที่รวยพอที่จะปลดหนี้สินให้กับครอบครัวของเธอ แต่ในส่วนของเวล่าผมคิดว่าเธอน่าจะโดนจับเข้าคุก และหนังนี่ก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.9 คะแนน Rotten Tomato 75% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ MozzVideo ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ